อันนี้จะเป็นตะกร้าใส่ผักฟรีนะน้องผักฟรีอยู่ด้านล่างหยิบได้เลย อันนี้มันเขาบอกว่าให้เหมาหมดเลยแล้วก็ มันอันมันมันเหมือนกัน เอาไปสิ
มิวขึ้นมาของเราชิว
วิดีโอนะคะ
ๆเออ
เนื้อเราจากเนื้อเราอายนะคะ เนื้อนอกนะคะ
เนื้อนุ่ม
เรามีสามารถมีสามเตานะ เตาจิ้มจุ่มเตาย่างเนยแล้วก็ลงกระทะทองเหลืองนะคะ
รสชาติดีอร่อยมากครับ
รสชาติอร่อย อร่อยแบบที่เป็นถ่ายวิดีโอนะเยี่ยม สวัสดีค่ะ ดิฉันปูสัศิรสนะคะ วันนี้ได้มาเป็นมาเปิดร้านวันแรกนะคะ มาเปิดที่ชื่อร้านปอหมูกระทะทองเหลืองนะคะ ทางร้านเรานะคะมีกระทะให้เลือกสามแบบนะคะ เป็นกระทะทองเหลือง กระทะย่างเนย แล้วก็หม้อจิ้มจุ่มนะคะ ท่านมาสามารถเลือกกระทะได้เลยนะคะ ฟรีกระทะฟรีน้ำจิ้ม แล้วก็วุ้นเส้นผักนะคะ เราฟรีให้ท่านได้เลยนะคะ กระทะถ่านเตานี่เปลี่ยนได้ฟรีตลอด เพิ่มถ่านได้ตลอดนะคะ ทานเท่าไหร่ตักได้เลย ทางร้านเรามีเนื้อลิปอาย และอาหารทะเลอีกมากมายเลยนะคะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ เชิญชวนที่มามาเที่ยวกันนะคะมามามาทานกันที่นี่ แบบชั่งโลนะคะ จะเป็นเนื้อจะเป็นทะเลก็เพียงแค่สองสามเก้าท่านเองนะคะ น้ำจิ้มเราก็สูตรเด็ดนะคะ ทางร้านมีสูตรของเราเองเลยนะคะ อยากเชิญชวนมานะคะ ทางร้านเราเพิ่งเปิดใหม่อยากให้มาอุดหนุนทางร้านเราด้วยนะคะ ฝากฝั่งร้านด้วยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะมีแป๊บถ้าเกิดมาเช็คอินที่ร้านนะคะ ก็จะได้เป๊ปซี่หรือว่าให้เลือกเป๊ปซี่หรือว่าชีสก็ได้นะคะ เลือกได้หนึ่งอย่างค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ เช็คอินไปคือจะเริ่ม หนึ่ง มีนาถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ มาจากถ้าเกิดมาทางคุณมาจากสี่แยกเทพารักษ์นะคะ วิ่งตรงมาเลยค่ะ ก็คือจะมาเจอโรงพยาบาลเปาโลนะคะ แล้วก็พยายามชิดซ้ายไว้ คือจะมีเป็นตลาดโครงการ เอ็ม Market นะคะ ซึ่งตลาดที่นี่จะมีเปิดตลาดสดด้วยนะคะเออแต่จริงๆแล้วก็อยากให้มาทดลองนะคะ อยากให้มาทดลองดูก่อนว่าเป็นยังไงร้านปอหมูกระทะทองเหลือง เชิญชวนนะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ